ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกบัวสีแดงนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศดอกบัวสีแดงสวยๆมาฝากเพื่อนๆและ FC ทุกคนนะคะ บัวน้อยคอยรักนะคะ ทางพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบเหมือนบัวสี่เหล่า ได้แก่ 1. ดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ พวกที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมก็สามารถรู้และเข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที 2. ดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ พวกที่มีสติปัญญาปานกลางเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว พิจารณาตามและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม จะสามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาอันไม่ช้า ซึ่งจะบานในวันถัดไป 3. ดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ พวกที่มีสติปัญญาน้อยแต่เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้วพิจารณาตามและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อ มีสติมั่นประกอบด้วยศรัทธา ในที่สุดก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในวันหนึ่งข้างหน้า ซึ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นเบ่งบานได้ในวันหนึ่ง 4. ดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตม พวกที่ไร้สติปัญญาและยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ แม้ได้ฟังธรรมก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ ทั้งยังขาดศรัทธาปสาทะ ไร้ซึ่งความเพียร ยังแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลาไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน ดอกบัวเป็นดอกไม้แห่งคุณความดีนะคะ บัวได้รับการขนานนามให้เป็นราชินีแห่งไม้น้ำ เป็นพืชน้ำล้มลุก ที่มีลักษณะลำต้นที่เป็นหัวเง่าหรือไหล ใบเป็นใบเดี่ยวเจริญขึ้นจากลำต้น โดยมีก้านใบส่งขึ้นมาเจริญที่ใต้น้ำ ผิวน้ำหรือเหนือน้ำ รูปร่างของใบส่วนใหญ่วงกลม มีหลายแบบ บางชนิดมีก้าน บัวถือเป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี ความเชื่อมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ขอขอบคุณ FC และเพื่อนๆเป็นอย่างสูงที่กรุณาเข้ามารับชม หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย